สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งชุดไฟนอนสวนนอนนานะครับ ที่อำเภอภูเรือนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เจลนะครับ นี่ครับ2ลูกนะครับ100 แอมป์ฮาวนะครับ deep cycle นะครับ หลอดไฟนะครับทั้งหมด3หลอดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ หลอดที่1นะครับ เดี๋ยวผมพาดูหลอดที่2ครับอยู่ในห้องนอน เป็นป่ายางนะครับ หลอดที่2นะครับ ห้องนอนนะครับ เดินท่อให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูหลอดที่3กันนะครับ อยู่ในห้องน้ำนะครับ นี่ครับในห้องน้ำนะครับ นี่ครับในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติกันนะครับ ว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับ ชุดนี้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ สว่านหินเจียนะครับ ชาร์จโคมไฟกรีดยางนะครับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ตู้เย็นนะครับ ไม่เกิน 5 คิวนะครับ ทีวีนะครับ ควรไม่เกิน 32 นิ้วนะครับ ทีวีตู้เย็นได้นะครับ ชุดนี้ครับ ครับ ห้ามตู้เชื่อมเด็ดขาดนะครับ ตู้เชื่อมกาน้ำร้อนนะครับ งดใช้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ชุดไฟนอนสวนนอนนานะครับสำหรับที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ต้องการไปนอนอยู่สวนนอนอยู่ไร่นะครับ ชุดนี้ ช่วยได้นะครับ สนใจนะครับเบอร์โทรนะครับ097นะครับ313 9918นะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเมืองเลยรามนะครับเยื้องๆหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ